ส่งกำลังใจให้ครอบครัวฉัตรบริรักษ์ บอยปกรณ์กลั้นน้ำตาไม่พร้อมเผยสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแม่ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียที่สะเทือนหัวใจกันหนักมากสำหรับการจากไปของคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ คุณแม่ผู้เป็นศูนย์รวมความรักของครอบครัวฉัตรบริรักษ์ ของพระเอกชื่อดังอย่างบอยปกรณ์ ซึ่งได้สูญเสียในครั้งนี้ สร้างความโศกเศร้าให้กับแฟนๆ ที่ได้ติดตามความน่ารักของครอบครัวนี้เป็นอย่างมาก และหลังจากที่บอยปกรณ์ได้ออกมาโพสต์อาลัยคุณแม่พร้อมแจ้งกำหนดการพิธีบำเพ็ญกุศลที่ถูกจัดขึ้น ณ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร บางเขน ณ ศาลาเกษณี หลังจากได้เคลื่อนย้ายร่างของคุณแม่งามทิพย์มาถึงวัด บอยปกรณ์ หน่องธนาพัฒน์และวันใหม่ ก็ได้ทำหน้าที่ลูกกลั้นน้ำตาต้อนรับแขกและสื่อมวลชนที่มาร่วมงานอย่างเต็มที่ บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า น้องวันใหม่สุดกลั้นน้ำตา มีเฟย์พรปวีณ์ แฟนของบอยปกรณ์คอยปลอบไม่ห่าง และก่อนที่จะเริ่มพิธีรดน้ำศพนั้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา บอยปกรณ์ได้ออกมาพบปะสื่อมวลชน พร้อมกับเผยสั้นๆ ต่อหน้าสื่อมวลชนขอโทษบอกยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ เพราะอยู่ในอาการเสียใจ ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ ก่อนจะเดินกลับไปยังงานที่ศาลาทำพิธีรดน้ำศพต่อไป ขณะที่คนใกล้ชิดเผยว่าสาเหตุการเสียชีวิตของแม่งามทิพย์นั้น เกิดจากโรคร้าย ป่วยเป็นโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ